ใครมีเหรียญหยวนซื่อไข่แบบนี้นะครับอยากขายนะครับสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ทุกช่องทางสภาพสวยๆยิ่งสวยยิ่งมีราคาแพงนะสำหรับเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญหยวนซื่อไข่นั้นเป็นที่นิยมนะครับของชาวจีนครับเหรียญหยวนซื่อไข่นั้นนะครับมีด้วยกันหลายปีกันเลยแต่มีเหรียญหยวนซื่อไข่เหรียญหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์พุ่งไปเกือบแสนกันเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับซึ่งเหรียญนี้มีการประมูลนะพุ่งไปเกือบแสนกันเลยทีเดียวนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเรื่องราวของเหรียญหยวนซื่อไข่นี้นะครับนะก่อนอื่นเราจะต้องมาพูดถึงนะฮะเรื่องราวนะความเป็นมากันก่อนนะครับสำหรับหยวนซื่อไข่นั้นนะครับเป็นนะนายพลนะครับที่ได้รับความไว้วางใจจากราชวงศ์ของจีนนะครับซึ่งต่อมานะครับนะทางนายพลหยวนซื่อไข่นั้นนะครับก็ได้ทำการล้มล้างระบอบการปกครองของราชวงศ์ฮ่องเต้จีนนั่นเองครับและก็ตั้งตนขึ้นเป็นประธานาธิบดีครับแล้วเหรียญหยวนซื่อไข่นี้นะครับก็เป็นที่มานะครับของเหรียญหยวนนั่นเองนะครับนะซึ่งถ้าเกิดในวงการบางทีเขาก็จะเรียกว่านะครับเหรียญวันดอลลาร์ก็มีนะครับบ้างก็เรียกว่านะครับเหรียญนะหยวนหนึ่งหยวนประมาณนี้นะครับซึ่งช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็มีการนะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของเงินตรานะครับเป็นเหรียญแบบให้ดูแบบว่าอินเตอร์ขึ้นด้วยนะครับสำหรับเหรียญหยวนซื่อไข่นั้นนะครับมีด้วยกันหลายปีกันเลยทีเดียวครับที่พบเห็นกันบ่อยๆนะครับก็จะมีเหรียญหยวนซื่อไข่ปีที่สามปีที่แปดปีที่เก้าและปีที่สิบครับ ซึ่งด้านหัวของเหรียญหยวนซื่อไข่นั้นครับจะมีข้อความภาษาจีนอยู่ตรงด้านขอบด้านบนครับซึ่งมีอักษรจีนที่บ่งบอกเลขภาษาจีนอยู่ด้วยครับโดยเหรียญหยวนซื่อไข่แต่ละปีนั้นจะมีอักษรจีนที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นเหรียญหยวนซื่อไข่ปีที่สามจะมีตัวอักษรจีนตัวนี้นะครับซึ่งอ่านว่าซานั่นเองครับแปลว่าสาม ส่วนเหรียญหยวนซื่อไข่ปีที่แปดนั้นครับจะใช้อักษรจีนตัวนี้ครับซึ่งอ่านว่าปา แปลว่าแปดนั่นเองครับโดยเหรียญหยวนซื่อไข่แต่ละปีนั้นครับมีราคาที่เล่นกันแตกต่างกันไปครับในงานประมูลเอื้อเสรีครั้งที่ห้าสิบเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมามีเหรียญหยวนซื่อไข่ที่นำเข้าประมูลนะครับหลายเหรียญเลยทีเดียวครับแต่มีเหรียญหยวนซื่อไข่เหรียญหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์ของการประมูลในครั้งนี้นะครับก็คือเหรียญหยวนซื่อไข่ปีที่แปดโดยเริ่มประมูลในราคาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับสำหรับเหรียญนี้นะครับราคาที่จบการประมูลนั้นอยู่ที่ เก้ หมื่นสองพัน บาท ยังไม่รวมภาษีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ารวมภาษีแล้วนะครับก็นะราคาทะลุแสนกันเลยทีเดียวครับซึ่งหากสังเกตการประมูลของสะสมในแต่ละครั้งนะครับหากของสะสมนั้นมีราคาเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนั่นก็แสดงว่าของสะสมเหล่านั้นค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมกันเลยทีเดียวครับสำหรับเหรียญหยวนซื่อไข่นั้นมีปลอมนะครับเนื่องจากว่าเหรียญหยวนซื่อไข่นั้นเป็นที่นิยมนะครับของชาวจีนครับสมัยก่อนนั้นนะครับชาวจีนก็ได้มีการค้าขายนะครับกับทางสยามนะครับก็นะมีเหรียญอยู่ในดินแดนสยามนี้เยอะเลยนะครับชาวจีนก็มีการซื้อกลับไปซื้อกลับไปสภาพสวยๆยิ่งสวยยิ่งมีราคาแพงนะสำหรับเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับแล้วก็นะฮะต้องบอกเลยว่านะฮะเหรียญนี้นะครับมีปลอมหลายรูปแบบมากมีทั้งปลอมเป็นเนื้อเงินนะมีปลอมที่เป็นทองเหลืองและปลอมระดับขั้นเทพเลยทีเดียวครับต้องระวังให้มากๆนะดูไม่เป็นนี่คือนักสะสมคือโดนกันไปหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับใครมีเหรียญหยวนซื่อไข่แบบนี้นะครับอยากขายนะครับสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ปาหนันครับทาง ไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับแอดปาหนันแปดแปดแปดไม่เข้าใจยังไงนะครับสามารถนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับทางโทรศัพท์ของเรานะครับคือ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านปาหนันของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ